แต่แต่มันจะงัดเอาที่ร้านเลยวันนั้นลงมาที่ร้านเลยร้านเราอยู่ด้านหลัง ใช่เอาอะไหล่ไดนาโมไป
นะพี่
ก็ จอดจอดแบบเนี้ยทุกวันพี่สองปีแล้วเนี่ยปีที่สอง
อืม
ครับ
จอดแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืมเมื่อคืนก็ยังอยู่
เมื่อคืนยังอยู่กับตีหนึ่ง
อ๋อปิดร้านไปตอนตีหนึ่งก็ยังอยู่แล้วตื่นเช้ามารู้ได้ไงพี่ว่ามันหาย
ใช่ค่ะ หนูเปิดประตูปุ๊บหนูมองดูรถก่อนเลย
อืม
อืม
ครับ
ว่าฝากระโปรงใครมานั่งเล่นพอมองไปมองมาก็ฝากระโปรงมัน มันเปิดอยู่อย่างเงี้ยก็เดินมาอ้าวไฟหาย
อืม
อืม
ก็เลยโทรเรียกแฟนมา
ครับแถวนี้หายกันบ่อยไหมพี่
ไม่ค่ะนี่เพิ่งครั้งแรกเลย
ก็เพิ่งจะเห็นนะนะ
นี่เพิ่งครั้งแรกเลย
อื ม
อืม
แถวๆนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามานะพี่
ครับ นี่เป็นเขตของโรงพักอะไรพี่
คะ
เนี่ย
สภคลองหลวงค่ะ
สพ
อืม
ของโลกชี้แล้ว แซมไอยืนแล้วก็ชี้
อ๋อหายหายทั้งคู่เลยเหรอพี่
ทั้งคู่เลย
ถ้าซื้อใหม่แพงแพงแพงไหมพี่
ก็
พี่ดูเช็คเช็ค
คู่ละประมาณห้าพันบาท
คู่ละประมาณห้าพัน
ครับ แต่มัน
อืม
พี่เขาบอกว่าเจ็ดแปดพันนู่น
ขาย แต่มันขายขายไม่ได้หรอกนะมัน
อืม อืม แล้วเราก็มีอะไหล่รถด้วย
ใช่ไม่อะไรเลย ผมหาซื้อทุกวัน
แซมพี่เขาบอกว่ามันมีน็อตตัวหนึ่งที่ ที่มันไม่สามารถไขได้ ซื้อจากลาซาด้าเขาบอก มันจะขโมยไม่ได้เลยมันจะเสียงดัง
ไม่ใช่ ตัวนี้ล็อกไว้
แรกอะที่เอื้ออาทรฝั่งสะพานขาวอะ
จ้ะ
ที่มันนั่งขายเลี่ยงเลยนะถามด้วยนั่งขายเลี่ยงเลยสามสี่คัน
อืม
ครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยคนไม่ค่อยสังเกตหรอกก็นึกว่าคนมานั่งกินลงกินเหล้าพอมันนั่งปุ๊บก็ขายไปเรื่อยฮะขายไปเรื่อยแล้วมีแค่ปลั๊กอันเดียว ใช่ไหมฮะน็อตสองตัวปลั๊กหนึ่ง
ตรงนั้น โอเค
เดี๋ยวพี่เอาบัตรนะบัตรของพี่อะแล้วก็ผมจดรายการว่ามีมีอะไรหายบ้าง
จ้ะ
ไว้นะครับ
ก็มันกด
จ้ะ
ทีนี้เขาจะมีชุดชุดตามกล้องสืบเข้าไป
จ้ะ
เขาจะมาดูกล้องดูอะไรนะพี่นะ
อ๋อค่ะพี่จ้ะ
มันมันได้กล้องไม่ยากหรอกเพราะว่า ไม่กล้องไม่ยากหรอกพี่ มันไม่ค่อยมีรถออก ใช่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยิงตัวข้างหน้าแล้วปฏิบัติต่อไปเรื่อยก็ไม่รู้หรอก
ที่นี่ไม่ค่อยมีคนนอกพลุกพล่าน
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเข้าออกไม่รู้